เออเรื่องนี้น่าสนใจเลยอยากจะมาแชร์ก็คือว่าไปดูช่องของคุณคาริสาใช่ไหมคาริสาเดอะเฟสอะ คือเขาอะไปร้านส้มตำร้านหนึ่งไปกินข้าวกับแฟนนั่นแหละก็คือเหมือนกับว่าวันนั้นนะทำงานมาหนักมากแล้วทีเนี้ยก็คือมีพนักงานเนี่ย เหมือนเข้าไปขอถ่าย รูปแต่ว่าพนักงานคนนั้นนะใช้คำว่า ขอถ่ายวิดีโอได้ไหมคะอ่ะเปิดให้ฟังแป๊บหนึ่ง
ตอนทานได้ไหมคะ แต่ เข้าใจนะว่าเขาอาจจะแบบขอถ่ายรูปได้ไหมหรือขอแอบถ่ายวิดีโอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ภาพที่แฟนเราได้ยินคือแบบเขาจะต้องกินข้าวไปแล้วเขาก็จะโดนถ่ายเหมือนตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนแบบยังไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอบว่าเออแบบไม่ครับ แบบสั้นๆแล้วพนักงานก็แบบหน้าจ่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยเข้าใจหัวอกว่าแบบ
ใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าแบบคือเขาก็มาเล่า moment ว่าเออบางทีแบบเหมือนมันเหนื่อยมากจริงๆอะไรเงี้ยดาราหรือว่าใครที่แบบเหมือนแบบว่าไปทำงานมานู่นนี่นั่นแล้วก็แบบเข้าใจว่าคนแบบที่อยากจะเจอดาราหรืออย่างเงี้ยก็อยากจะแบบขอถ่ายรูปแต่ว่าบางทีมันอาจจะเป็น moment ที่แบบ เขาเรียกอะไรวะ moment ที่แบบบางทีเขาอาจจะไม่พร้อมหน้ามันยมมากๆแล้วมันเหนื่อยล้ามากๆแล้วมันยังไม่ได้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับในคลิปเนี้ยที่เขาบอกก็คือว่าที่เขาสื่อไงว่าเหมือนขอถ่าย ขอถ่ายคลิปทีเนี้ยการสื่อสารเนี่ยมันก็คงจะแบบว่าถ่ายคลิปคือยังไงแบบว่า ถ่ายระหว่างกินหรอบางคนเขาก็อาจจะแบบไม่ enjoy กับการแบบเออแบบมาถ่ายคลิปตอนที่ฉันกินอยู่เพราะอ้าปงอ้าปากอะไรเงี้ยก็อันนี้เข้าใจได้ในมุมมอง ถ้าเป็นเราอะนึกออกไหมคือถ้าเป็นพวกเธออะเวลามีคนถ้าเราไม่ได้แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ได้พร้อมณจุดนั้นนะเราก็ไม่อยากอ้าปากให้คนเห็นเนาะถูกปะถ้ามันไม่ใช่งานอีเวนท์ที่แบบถูกเซตระบบมาแล้วว่าอ๋อเธอต้องกินโชว์นะอะไรอย่างเงี้ยเออทีเนี้ย ในคลิปเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าโอเคแฟนเขาก็อาจจะเป็นคนไม่ได้เป็นคนในวงการเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกคือเหมือนกับว่าก็พูดไปตรงๆอะว่าเออไม่ครับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหตุการณ์เนี้ยก็เคยเกิดกับพ่อเขาด้วยเหมือนกัน เหมือนไปกินข้าวหรือสักอย่างหนึ่งแล้วก็แบบว่าโอเคปฏิเสธในลักษณะนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาเสียใจ แต่เราอะแค่รู้สึกว่ามันก็เป็นสิทธิที่ดาราหรือว่าอุ๊ยอุ๊ย หรือใครเนี่ยก็สามารถที่จะพึงทำได้เพราะว่า ก็ถ้าเราไม่พร้อมอะถูกไหมแล้วก็ คิดว่าในฐานะที่แบบสมมุติว่าถ้าเป็นพนักงานบริการหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่อะก็ควรจะดู เขาเรียกดูจังหวะจะโคนให้ดีคืออย่างน้อยถ้าอยากถ่ายจริงๆอะลองให้เขากินข้าวให้อิ่มให้เขาแบบเออแบบ มีความสุขกับ moment นั้นก่อนรอก่อนแล้วก็คุณก็อาจจะถ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยเออเธอคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้กับการที่จะไปขอดาราถ่ายรูปแล้วบางทีแบบโดนปฏิเสธมา ใดๆคือฉันว่านางน่ารักนะ นางน่ารักตรงไหนรู้ไหมคือ ไม่จำเป็นต้องเก็บ moment นี้มาคิดก็ได้แต่ว่า คือนางคิดแสดงว่านางก็น่าจะสัมผัสได้ว่าพนักงานคนนั้นก็คงจะนอยแดกไปนิดนึงอ่ะ เข้าใจได้คือบางทีอ่ะเราคิดว่าดาราคนเนี้ย เขาจะแบบโอเคเขาจะ friendly เหมือนในจออันนี้ไม่ได้หมายความเหมือนถึงคาริสานะแต่หมายถึงว่า บางทีเราคิดว่าอุ๊ยคนเนี้ยเขาต้องนิสัยดีแน่เลยคือจากที่ประสบการณ์ที่แบบโอเคก็อยู่ในวงการแบบนี้มาก็จะเนาะกองโฆษณานู่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะคิดว่าดาราคนเนี้ยเขาต้องใจดีเขาต้องเป็นคนแบบน่ารักเหมือนในจอ friendly แน่เลย ไม่จ้ะ บางที แล้วบางทีอะ หน้าแหกอะคำว่าหน้าแหกอะ เคยเกิดขึ้นแล้วมีอยู่จริงคือ แบบเราคิดว่าเขาจะต้องแบบโอเคเขาเนาะดูเป็นคนดีแต่สุดท้ายก็คือไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือบางคนเขา ในจอเอิกอาร์กนอกจอเขาไม่ได้ friendly ขนาดนั้นซึ่งมันอาจจะเป็นวันแบบวัน bad day ของเขาวันแบบว่าวันไม่ดีของเขา แล้วเราไปในจังหวะที่ผิดอันนี้เราก็ต้อง ดูเนาะส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าอยากจะถ่ายจริงๆเนี่ย ส่วนตัวนะถ้าอยากจะถ่ายจริงๆแบบเหมือนไปทำงานด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะถ่ายตอนที่ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วหรือว่าดูว่าบริบทเขาคือแบบenjoy เขาดูเป็นคนแบบไม่ได้ถือตัวไม่ได้อะไรมากมายนู่นนี่นั่นทำได้เต็มที่หรือไม่ก็สะกิดผู้จัดการขอจากผู้จัดการก่อนให้ผู้จัดการเป็นคนบอกอีกทีนึง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าโมเมนต์การกินข้าวเนี่ยเป็นอะไรที่ เราอาจจะเจอดาราในท้องถนนนะได้ แต่ว่า ก็ต้องระวังเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่า คือ ถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่พร้อมเงี้ยแล้วเขาปฏิเสธมาเราเองก็เราเองก็จะต้องเราก็จะเสียใจไงพอเสียใจปุ๊บมันเหมือนมันเฟลอะคือบางทีมันก็น่าชาเหมือนกันเหมือนกับว่า คือไม่มีใครอยากโดนปฏิเสธ อันนี้เข้าใจได้คือไม่มีใครแบบ อยากโดนใครปฏิเสธแล้วพอโดนปฏิเสธปุ๊บมันเฟลอะ คนที่เขาแต่งหน้าไปแล้วถ่ายไปด้วยนี่คือเขาเก่งชิบหายเลยนะ คือแบบ เหนื่อยมาก
มันไม่มีดราม่าค่ะทุกคนแค่เล่าให้ฟังว่าแบบ อยากให้ทุกคน happy อะและแค่เลยยกตัวอย่างเหตุการณ์วันนี้แล้วก็เหตุการณ์ในอดีตให้ฟังว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราแบบ2ครั้งในชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันสะกิดใจเราแบบอยากให้ทุกคนที่เจอเราเขามีความสุขเขาได้รับความสดใสทุกๆครั้งแต่ก็ขอ
ตามนั้นนะคะก็ เขาก็อยากให้มันแบบว่าดราม่าไม่อยากให้มันแบบว่าไม่อยากให้พนักงานนี่เขาคิดดีนะฉันว่าคือเขาไม่อยากให้พนักงานคนนั้นรู้สึกว่าเฟลหรือเสียใจจริงเขาไม่ต้องคิดก็ได้แต่ว่า โลกสมัยนี้บางทีมันก็แบบเนาะบางทีอาจจะแบบว่า ไปเมาส์ไปมอย ก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เข้าไปอีก อันนี้ก็ดักไว้ก็ถูกต้องแต่ดักหลักๆคือเขาคงไม่ได้อยากจะดักหรอก เพราะว่าคาริสาก็จะดราม่าก็ไม่ได้สนใจแต่แค่ สัมผัสออกว่าเขาไม่อยากให้คนคนนั้นเสียใจ การโดนปฏิเสธ ทุกคนเสียใจหมด แต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอก เคารพในสิทธิของแต่ละคนแล้วก็เข้าให้ถูกจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเข้าให้ถูกจังหวะ ดูสถานการณ์บ้านเมืองดู ทิศทางอารมณ์ดูต่างๆ นานา ถ้าเข้าถูกจังหวะแล้วแล้วยังเป็นอยู่ อันนั้นก็เป็นสันดานของดาราคนนั้นๆหรือว่าอะไรคนนั้นๆค่ะ ยากเหมือนกันนะแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็แบบว่าเมาไปด้วยเนี่ย ยากจริง